เด้อแต่ว่าวันนี้ไง วันนี้ต้องไปถ่ายรูปที่บูธก่อนไม่ได้หรอ ทุกคน แปลงแปลงอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวเลขมันเคลื่อน เดี๋ยวเลขมันเคลื่อนทุกคนแบบรู้ไว้ต้องเงียบ ไม่ได้ เอาพี่โอเขามาขายของด้วยสิพี่โอเขาน่าจะยังอยู่ เขาน่ากำลังจะไปที่บูธแล้วนะครับ ชวนคนมาหาน้องที่บูธได้ทุกคนโอบจะเข้าไปถึงกี่โมงอะ ฮะ เขาจะได้ตามไปถูกว่า เอ้ย คุณโอบจะไปที่บูธกี่โมง ขอบคุณครับแพรอยู่ไหนเนี่ยทำอะไรอะ อ่ะ โอบจะถึงบูธ6:30นะครับ ใครที่แบบว่าวันนี้ว่างๆไม่มีอะไรทำไปเจอได้6:30สยามเซ็นเตอร์ ไม่ได้ค้างนะครับ อ่านอยู่ สักครู่นะฮะ พี่บอยไปแล้วเหรอ โอ้ไม่มีคนต่อล้อต่อเถียงเลย พี่เค ก็ไปแล้วเหรอ โอเค คนมีการมีงานทำอ่ะเนาะ ไปแล้วนะครับทุกคน ฝากด้วยนะครับฝากไปที่สยามด้วยถ้าใครว่างนะ เรียนเชิญ นะจ๊ะ บาย